ขอให้จงรับ ได้ความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย อันมีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลสติ อิชิตังปจิตังตุมหังปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกป
ใช่ปะ
ไปล่ะ
า จันโทปนรโสย
ฮะ
ไปหยอดได้ล่ะไปเอาอันนั้น
ถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันสัพพโลโควิสีวิชนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาทุกโล ข้าพยาเวลาโสกาสัมวิจิตันทวาอเนกานตลายาปิตินาสันตุอเสสโต ชยสิทธิพนังลาพังสวัสดีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโพคังบุตรีจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวติสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภาวันตุเต เจริญพร
ฮะ อืมเอาไป
ผมและตั้งใจว่านะโมสามจบพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวคำถวายสังฆทานว่าอิมานิ มยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมเครื่องสังฆทานกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและญาติทั้งหลายอันมีบิดามารดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญสาธุ พระเกศบอกว่าเลย ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปจิตังตุมังปเมวะสมิชโตสเพตุเลนตุสังกปา จันโทปนลโสยถามณิโชติละโสยถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนสีวิสมิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะตาทุกโล ข้าพยาเวลาโสกาสันติจุปันทวาอเนการตลายาปิวินาสันตุอเสตโต ชยสิทธิพนังลาทางโสตีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังพลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภาวันตุเต เจริญพร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ตกลงโลก
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต
อ่ะ
ภิกขุสังโฆ
ยาย โทษน้ำวางก่อนสิ
อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ ตุมหาตัง ทีฆรัตตัง
ไปดี
หิตายะ
เอาตัวไหนไป
สุขายะ
เอาตัวไหน
มีขามีข้อมีสะโพกน่องวัดถูกไหมครับ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันนี้มีผัก
ขอน้อมถวาย
เอาแล้วแต่เจ้า
สองอันข้าวเหนียวป่ะ
จากพระบริวารทั้งหลายเหล่านี้
น้ำจิ้ม
ตีนว่ามันวะ
น้ำจิ้มบ่
ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อเป็นประโยชน์
แล้วแต่แล้ว
และสงฆ์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เอา
ตีนนี่หยังบ่เอาเห็นบ่
จิ้มแจ่วแล้ว
ที่จะอธิษฐานต้น
50 บาทครับ
ตลอดกาล สาธุ
อืม ขนมอะไรกันนี่
พี่ตกใจ ลูกรถขายเหรอ ผมก็อยากให้เพราะว่ารถมันต้องเข้าอีกไง
พร้อมรับพรนะ ยะถา โนตุลา ตาพลังสิริมโนทิเกนะ เสตานะเนปะติ เสตังปฏิปังโน โยปฏิ สังฆตาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา ทนสีลิสนะนิจังวุฑฒาปจายโน